มาแล้วคอนเสิร์ตยังไม่จบทุกคนเอาความน่ารักของน้องๆมาให้ดูต่อค่ะ คอนคู่ที่ผ่านมาเนาะคอนคู่อีกทีวันที่28 28แล้วก็วันที่31ทุกคนเขาดาวค่ะ ยังคอนคู่เหลืออีก2งานเนาะที่คู่กันเด็กไทยน่ารักมากวันนี้เขาก็อวยพรวันนี้เขาก็โปรโมทเพลงให้กันนะทุกคนไปโอดิโอลงทุกช่องทางจะโปรโมทเพลงให้ธนดลขี้เหล้าเจ้าชู้บ่เป็น เอาคลิปมาจากไหนรู้ไหม คลิปจากที่เธอไปเที่ยวกัน กับออมแอมกับแกงซอยตันไปเอาลงจ้าขนาดกลัวแม่ด่านะ ขี้เหล้าเจ้าชู้บ่เป็น อะไรก็แล้วแต่ โปรโมทไว้ก่อนแม่จะด่าไว้ที่หลัง เอาคลิปลงจ้าขนาดเอาคลิปเพื่อเอาคลิปตัวเองลงไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วยังมีบ่นอีกว่าแม่ด่าแน่ไม่ยายเบนด่าแน่แต่ก็ยังกล้าเอาลงอ่ะคิดดูไม่กลัวบ่ยั่นอะไรทั้งสิ้น แต่คอนที่ผ่านมาสนุกมากทุกคนดูความน่ารักของเขา
เลิกรักแล้วรักก่อนนัดเจ
จ้า
ก็จบกันเดเดเดบิวได้ แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉันไง เลิกกักแล้วรักก่อนรักฉันเธอตัวยังทันทันทันนะลองไหม
เลิกกักแล้วรัก รัก
แค่เธอพูดว่ารักคำเดียวก็ฉันใจ เลิกกักแล้วรักก่อนนะเจ ไปจบกันเดเดเดบิวเลยไหม แต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉันไง เลิกกักแล้วรักก่อนรักฉันเมื่อเธอยังฉันฉันฉันไม่ลองไหม แค่เธอพูดว่ารักคำเดียวก็ฉัน ใช่ ขอเสียงสาวโสดหน้าเวทีสักหนึ่งที ขอเสียงสาวสูงวัยทางโซนข้างหลังสักหนึ่งทีครับ ยังเหรอ เย็นไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปใจเย็นไว้ก่อนไฟมันอันตรายใจเย็นไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปใจเย็นไว้ก่อน อยู่ในปาร์ตี้ร้อนยัง the fire ตาตาสวยเซ็กซี่ร้อนยัง the fire ตาตาเป็นผู้ชายชอบเต้น the fire เอาไปเอาไปเอาไงเต้นกับ fire อยู่ในปาร์ตี้ เธอสวย ร้อนยัง เป็นผู้ชาย เข้าไปเข้าไปเข้าไปเต้นกับไฟอยู่ในปาร์ตี้ร้อนดัง the fire เธอสวยเซ็กซี่ร้อนดัง the fire แต่ละเป็นผู้ชายชอบเต้นกับไฟละไปเข้าไปเข้าไปเต้นกับไฟ ขอเสียงสาวสวยหน้าเวทีหนึ่งทีครับ อยู่ในช่วงท้ายแล้วลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันเด้อขอบคุณแดนเซอร์ที่น่ารักหน้าเวทีขอบคุณแดนเซอร์ทางซ้ายทางขวาด้วยนะจ๊ะ อนันตปัจชเยอาตปฏิเทเทนาอปัจชยาอปฏิเทเทคืออปฏิโทอปฏิคือคือคืออปฏิเย อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัจชยาอปฏิเทเทคืออปฏิโทอปฏิคือคือคืออปฏิเย
แชร์แวะ แชร์แวะ
เชฟ
เสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อย
คนน่ารักเสียงมาจ้า
อนันตปัจจิเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปฏิโทอปฏิกืดกืดกืดอปฏิเย
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัจชยาอปฏิเทเทคืออปฏิโทอปฏิคือคือคืออปฏิเย ไม่ได้วะ เชฟ เชฟ
ไปไป เพียงหลังไม่เต้นเลยนั่งเฉยเลย
ไม่มีคนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
พี่
แต่เกม
นั่งเฉยเลย เฮ้ย
เอาไปดิ
นั่งเฉยอยู่เว้ย
พร้อมหรือยังที่จะไปแง่งๆด้วยกัน เตรียมตัวออกเดินทางได้จากสาวสวยทั้งหลาย Let's go
พี่จะพาน้องสาวบิดเป็นเป็นเป็นบิดเป็นเป็นเป็นไปกับมอเตอร์ไซค์จะพาน้องสาวบิดสัก120บิด130ก็ให้น้องเข้าใจรถพี่ไม่แรงจะไม่ยอมไม่ไกลแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงให้น้องเข้าใจจะพาน้องสาวบิดเป็นเป็นเป็นบิดเป็นเป็นเป็น มารุปุรักกันเราสองคน
หน้าเวทีชนแก้วจ้า
พี่จะพาน้องไปชอบมอไซค์พี่จะพาน้องไปชอบมอไซค์
ไปที่ใดมือไกลๆจะไปที่ใดมือไกลๆขับกับพี่จะไปรับรองว่าน้องจะดีใจแค่น้องมาสอนมอไซค์แค่น้องมาสอนมอไซค์
น้องสอนพี่ปิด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 
Let's go.
น้องสอนพี่ปิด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 
ไปสอนไปบิด
อะไรอะไร
พี่จะพาน้องสาวบิดเป็นเป็นเป็นบิดเป็นเป็นเป็นไปกับมอเตอร์ไซค์จะพาน้องสาวบิดสัก120บิด130ก็ให้น้องเข้าใจรถพี่ไม่แรงจะไม่ยอมไม่ใครแซงเกี่ยวไว้ซื้อแกงขอให้น้องเข้าใจจะพาน้องสาวบิดเป็นเป็นเป็นบิดเป็นเป็นเป็น มาร่วมปลูกรักกันเราสองคน พี่จะพาหนูน้องไปซ่อนมอไซค์พี่จะพาหนูน้องไปซ่อนมอไซค์
ไปที่ใดไม่รู้ไกลๆจะไปที่ใดไม่รู้ไกลๆสัญญาว่า
พี่จะไปรับรองว่าน้องจะติดใจพาน้องมาสอนมอไซค์พาน้องมาสอนมอไซค์
น้องซ้อมพี่บิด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 
ไปซ้อนใครบิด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 
ผมเป็นคนบิด